มันไม่ใช่งานผ้าบางจ้อยที่พี่ขายห้าบาทสิบบาท
ใช
มันเป็น่งานกันหนาวแฟชั่น
รวมทรง
หนาสวยนะ
ใช่
จะออกกางเกงจะออกเสื้อสเวตเตอร์ออกแจ็คเก็ต
บุนงบุนวมอะไรอย่างเงี้ย
ออกเดท พี่ไปราคาคือห้าสิบขึ้นหกสิบขึ้นแปดสิบ เก้าสิบบางตัวดันถึงร้อยกว่าสองร้อยได้เลย
ใช่ใช่
พี่ดูงานพร้อมกันได้เลยนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
นะคะเปิดกางเกงสเวตเปิด
นะ
เจ สิบ ไหมพี่วิภาวันวันนี้อาจจะไม่ได้เปิด เจ สิบ นะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเปิดให้เพราะว่าพรุ่งนี้ตู้เข้าจ้ะพี่จ๋านะคะใครได้เจสิบ
อุ้ยสูงมาก
เคลียร์ล็อตไปเมื่อวานนี้ส่งฟรีไปนะคะแม่เลิศเลิศ <laughs> แล้วปล่อยไปสี่สิบลูก
โอ้โหเกือบหมดสต็อกแอดพอย ปล่อยไปอ่ะ อุ้ยอันนี้เป็นงานแฟชั่น
แม่แต่ว่าเดี๋ยวมีล็อตใหม่เข้ามาค่ะล็อตใหม่จะมาประมาณถึงพรุ่งนี้แหละนะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไม่เลื่อนบุแม่ดูสิความใหม่ ใหม่ไหมสวยไหมผ้าบางไหมเอ่ยไม่บางนะ
สวย เนี่ย
<laughs> ตัวนี้ไม่บาง
งานแบบขนมปังบุนวมอะไรแบบนี้ลูกค้า
โอ้โหแม่จ๋า คุณนะ
งานฟีดสเวตเตอร์รวมเนื้อผ้ามีกระทั่งแบบว่าบางกระสอบเจอพวกหนังกลับ
อื มสวย ใช่
นะคะ ลูกค้าคือชามัวอะไรพวกเนี้ย
แจ็คเก็ตหนังแจ็คเก็ตแบบที่ปกติขายกัน
เนี่ยน่ารักมาก
สามสี่ร้อยอะพี่งานเด็กตัวละร้อยสองร้อยหูงานมือหนึ่งบางที pre-order ยังไม่ได้ราคานี้เลยพี่ขาเนี่ยมันจะเป็นงานกันหนาวนะคะพี่จ๋าที่ออกทรงอลังการนิดนึงจะหนานิดนึงงานบุนวมบุเลยแต่ติดงานกางเกงก็จะเป็นสไตล์ลองจอนมีทั้งผ้าสเวตเตอร์ผ้าลูกฟูกกำมะหยี่งานยีนอุ้ยอันนี้เสื้อ
โห เออ มันแน่น ใช่ นี่ น่ารักมาก
เสื้อโค้ทเด็กเห็นไหม่
ใช
ลูกค้าจ๋า
โค้ทสั้น
เป็นงานที่พี่ๆขายทำราคากันหมดนี่แม่ไม่รู้หนูไม่หนูไม่รู้แม่แม่เห็นหรือเปล่าช่วงนี้ก็มีลูกค้าเอาไปไลฟ์สด
อันนี้หนัง ใช่
คอนแล้วใช้เยอะด้วย
เยอะมาก
นะคะซื้อแทบจะวันเว้นวันเลยวันละแบบมารอบละสองลูกสามลูกคุณพี่ขาเอาไปไลฟ์สดเนี่ยแม่ดูดิงานน่ารักมากงานน่ารักมากซึ่งแม่เปิดงานญี่ปุ่นแม่มาเจอสไตล์นี้นะแม่ไม่เจอสไตล์นี้
อุ้ย ใช่ ถูกต้อง
โอ้ยดู คริสต์มาสเวอ
<laughs> น่ารักอ่ะ
ร์เออ ไปตัวเท่าไหร่อ่ะพี่
ดูดิสวยมากอ่ะ
ทุกชิ้นประมาณแปดสิบ
ผู้ใหญ่ย่อไซส์
เก้าสิบแต่เคยนับกันได้เก้าสิบบวกเนาะ
จ้ะ
เก้าสิบบวกค่ะพี่มันไปได้ทุกชิ้นเลย
แล้วแต่ด้วยลูกค้าว่าเจอพวกแบบออกทรงไหนมากน้อย
เออ
นะแม่นะจำนวนเราจะเฉลี่ยให้โดยประมาณอุ๊ย
โอ้โหพี่คะ
อุ๊ยทำไมมันเท่จังอ่ะ
นี่
ดูดิ
อันนี้ เนี่ยของป้ายแพนด้า
เท่มาก
พี่ปกติก็น่าจะถ้าเจอเกรดประมาณนี้เกรด A มี มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะร้อยโลก็น่าจะ ห้าพัน up ถ้าเป็นสเปคประมาณนี้ร้อยโลน่าจะมี
ใช่
ห้าพัน up พี่อันนี้สี่สิบห้าโลหนูทำ
เนี่ย ยีนบุโขน
หนึ่งพันเก้าร้อย รหัสซี
สวยสวยสวย
เอฟเลยกี่ตัวใช่ไหมประมาณหนูเคยนับกันอยู่ประมาณเก้าสิบห้าตัวเก้าสิบเจ็ดตัวค่ะพี่
จ้ะประมาณนั้น
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าพี่ได้แจ็คเก็ตเยอะไหมถ้าได้แจ็คเก็ตเยอะอาจจะต้องลดหลั่นลงไปนิดนึงถ้าได้เป็นผ้าสเวตเตอร์เยอะก็ประมาณที่หนูบอก
ใช่ใช่ ใช
นะคะลูก่ค้าจ๋าเออนะคะลูกรีวิวส่งฟรีไปเนาะดอเด็กศูนย์หนึ่งค่ะพี่ค่าเปิดค่าเปิดนะแต่สวยมากลูกค้าดูดิ
อุ๊ย
สวยมาก
เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบเดทบุขนด้านในหน่อย
อ่ะเดรสผู้สาวเดรสเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักมีปนเดรสด้วยค่ะ
น่ารักอ่ะ
ลูกละพันเก้าพี่ฉ่ำทุกตัวหนูบอกเลย
ใช่ ขายดีมากนะลูกค้ารหัสเนี้ย
ขุยเปื้อนเลอะอะไรแทบจะไม่เจอค่ะ
หนูบอกเลย ดูดิ
โซเอานะคะรีวิว
โซเอาเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ดูดิ ใหม่มาก เอาก้อนใหม่ดอเด็กศูนย์สอง
อุ้ยเจอหนังอีกแล้ว
เลยพี่จ๋า
แอดพลอย
เอาก้อนใหม่ได้เลยดอเด็กศูนย์สองนะคะ
เอาไปเลยลูกค้าราคานี้คุ้มมาก
ราคาพันเก้าพี่
นะพันเก้าถูก
ออกงานฉ่ำทุกตัว เนี่ยอันเนี้ยถ้าแม่แม่แบบไม่ไม่สะดวกซักซ่อมนะ
นี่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 
ไม่สะดวกซักซ่อม งานหาง คือหนูอยากขายงานทำราคาพี่แอดมิน หนูเอาไปไลฟ์สด ต้องเน้นงานสภาพที่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ จ้ะ
งานอลังอยู่แล้ว ให้ลูกค้าเขารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมต้องซื้อ
เออ
เนื้อออกใช่ไหม ถ้ามันเป็นงานที่หาได้ทั่วไปอ่ะแม่ บางทีมันก็จะเป็นงานที่แบบมันไม่ได้จับราคาอะไรมากมายเจอที่หาที่ไหนก็ได้
ใช่
แต่ถ้างานเบอร์เนี้ย โอ้โห คุณพี่ขา
หายาก
ดูดิ แม่งออกแต่อะไรแบบเนี้ย <laughs> โอ้โห
หนูอ่ะไปหาซื้อตามตลาดหาตลาดไหนก็เหอะหายาก
ตลาดนัดไม่มีแบบเนี้ย แบบที่สวยแบบเนี้ยไม่มีแน่นอนลูกค้า
นะแม่นะ หายากมาก
เนี่ยดอเด็กศูนย์สองได้เลยค่ะพี่ใส่เท่ากับจำนวนได้เลย หนูแนะนำว่าประมาณสองก้อนก็ได้นะ
ใช่
ถ้าใครไลฟ์สด
ใช่
แต่ถ้าเฮ้ยขายอยู่หลายๆแนวอยากได้งานเด็กพ่วงไปก็ลองไปสักหนึ่งลูก
ใช่ค่ะ
ลองไปสักหนึ่งลูกค่ะพี่ดูดิ ลูกฟูกสวยมาก ลูกฟูกสวยมาก
เฮ้ย
ทำโปรรีวิวส่งฟรีให้หน่อยพี่กะทิ เก้าศูนย์สองอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูเอาก้อนรีวิวมาปล่อยโปรพิเศษให้เลยพี่เอาไหม เก้าศูนย์สอง
เออ
เอ ไม่ไม่ มันมีลูกที่หนูเปิดรีวิวอยู่ แล้วว่างอยู่นะคะ มีลูกที่เปิดรีวิวก่อนหน้านี้แหละ แล้วว่างอยู่เมื่อวานนี้ทำโปรลูกรีวิวนาทีทองไปลูกละ หนึ่งพัน บาทคุณพี่จ๋า
โอ้โห โคตรจะถูกเลยอะพลอย
เมื่อวานทำโปรไปลูกละ
โคตรจะถูก
ลูกละพันอ่ะแม่เอาเปล่า แต่ว่ามีกันอยู่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวไปเช็คของแป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ยนี่คุณแม่ สวยมาก อันนี้สี่สิบห้ากิโลพี่ค่ะ สี่สิบห้ากิโล่เปิดอีกได้ไหมเปิดอีกได้ไหม
นี น่ารักอ่ะ
ตอนนี้เราเหลือเราเหลือเท่าไหร่ หนูไม่ได้เบิกเลย อุ้ยเนี่ย แต่ว่ามีโอกาสเจอนะ เพราะว่าผ้าใหม่มันเยอะพี่ ผ้าใหม่แล้วพวกสี งานสีอะไรเงี้ย ไม่รู้ติดมากับตัวนี้หรือเปล่า เออ นะงานสีตกสีอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อสีมันติดกัน
มันมี เพราะว่าพวกมือหนึ่งของจีนบางทีมันเป็นพวกงานย้อมสีพี่ย้อมสีใหม่
ใช่ใช่
สีมันจะสด
มันชอบสีสด
สีมันจะยังไม่แบบ
เนี่ย ฟีด
ยังไม่หลุดออกไปไหน บางทีมันก็จะมีสีตกสีอะไรกันบ้างนะแม่นะ
เฮ้ย
โอ้โห
น่ารักอีกแล้ว
สวยอะ
เนี่ยพลอย
อันนี้เสื้อกั๊กค่ะโอ้
น่ารักมาก
ยน่ารัก พี่ค่ะ สี่สิบห้าโลพันเก้า
อู
สี่สิบห้าโลพันเก้าพี่
้
สวยมากป้ายแพนด้าไม่เคยทำให้ผิดหวังแพนด้าสวยอ่ะแพนด้าทำงานหนาวถึงมากนะคะแต่อันนี้หนูก็คือสั่งกันมารอบละเยอะนะ
โคตรสะอาดเลยอะ เยอะ
<laughs> ลูกค้าถ้าไปเจอที่อื่นราคาแรงก็แบบ
ไม่งั้นเราไม่ได้ราคานี้หรอก
ใช่ไปเจอที่อื่นราคาแรงๆก็อย่าเพิ่งไปแบบไปว่าเขานะเออเพราะว่าอันนี้หนูเราก็เจ้าใหญ่พอตัวถึงได้ทำ volume ได้
เออไม่ได้ขิง
<laughs> ไม่ได้ขิงนะเออแต่ว่า
ก็ใหญ่พอตัว
สั่งเยอะเลยพี่สั่งเยอะสำหรับหน้าหนาวนี่แหละโรงงานเขาก็เลยเออก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาเอาถูกถูกเอาถูกหน่อยก็ได้เออ
ใช่ ลูกค้าเคยมาซื้อหน้าร้านยังบอกเลยว่าถ้าเล่นงานหนาวต้องมาที่โกดังนี้จริงๆเพราะว่าโกดังเนี้ยงานหนาวราคาดีลูกค้าคุณภาพดีด้วยนะคะแนะนำเลย
ใช่ อุ้ยอันนี้มันแบรนด์ไหมอ่ะ อันนี้ไม่แบรนด์ อุ้ยคิดว่าขนเป็ด ของพวก Uniqlo แม่สวยอ่ะลูกค้าเนี่ยนะคะเอามาดูเผื่อเพื่อคนอื่นในไลฟ์อยากดูด้วยเออตัวไหน
โอ้โห อะไรนะเก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สองใช่ไหม เดี๋ยวหนูหาก่อนนะเพราะว่าเมื่อวานปล่อยไปหลายก้อนอยู่ไม่รู้ว่าเหลือ เหลือลูกไหนบ้างเดี๋ยว
ใช่
เก้าศูนย์สองอ่ะเดี๋ยวเอามาปล่อยตอนบ่ายได้ปะ
บ่ายดีกว่า
เดี๋ยวน้อง
ขอให้แบบว่าเคลียร์ขนส่งไปก่อน
เดี๋ยวน้องเคลียร์เคลียร์งานที่จะเปิดรีวิวงานก้อนเปิดรีวิวใหม่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวลูกรีวิวเดี๋ยวหนูตอนบ่ายหนูมาปล่อยให้ได้ปะเออนะคะเพราะว่านั้นแบบงานราคาประหยัดด้วยถูกไปเลยอะลูกรี่วิวเดี๋ยวเอาราคาพิเศษไปนะคะลูกค้าจ๋า
น่ารัก ใช
แม่แม่ อยากดูอีกเหรออยากดูอีกลูกหนึ่งไหมอุ้ยน่ารักจัง น่ารักจังเลย
สีชมพู
ไปดูเอาเรามันมี ซี ดับเบิลยู ศูนย์ สอง อยู่แถวๆนี้ไหม มีอยู่โกดังนี้ไหมลูก มีอยู่โกดังมีอยู่โกดังนี้ไหม
เดี๋ยวลองดูให้เดี๋ยวน้องดูให้
เอออุ้ยนี่กางเกง นะคะสวยจัง อ่ะเอาไปเลย ไปเก็บเลยครับ
โอเค
เก็บให้เจ้าของเลย
นะเดี๋ยวให้น้องดูก่อนนะถ้ามีอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเอามาเปิดให้อีกละกัน
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผ้าเด็กเดี๋ยวหนูเอามาเปิดให้อีกลูกนึงแต่ระหว่างรอขอไปสเวตเตอร์ไหมพรมสเวตเตอร์ไหมพรมเนี่ยอยากเปิดคู่กันสองลูกเลยแอดพิงค์ให้แบบลูกค้าดูพร้อมกันเลยแม่มีใครอยากได้งานไหมพรมสเวตเตอร์ไหม
เนาะ จ้ะ ได้ มอสเปิดสองลูกเลยพร้อมกัน
ขออนุญาตเปิดสองลูกเลยหรือว่าจะถ่ายคลิป